ดีค่ะพี่น้องแล้วก็มาพ้อกันอีกแล้วเด้อจ้า ข่อยก็ว่าเนาะช่วงนี้ข่อยเป็นหดหู่เด้พี่น้อง ข่อยไปงานขาวดำมาแล้วรู้สึกหดหู่ รู้สึกบ่ค่อยอยากสิเอ่อเฮ็ดคลิปปานใดเนาะพี่น้อง คือมันเหมือนเป็นการไปเหมือน บอกบอกบอกบ่ถูก เหมือนไปเห็นสังขาร เหมือนไปเห็นความจริงของโลกเฮาในอีกแบบหนึ่งเนาะพี่น้อง คือผู้ตายเขาก็ตายไปแล้ว ผู้อยู่ก็เว้าพื้น เว้าแต่ฮอดแนวบ่ดี บัดแนวดีดีเขาเยอะแยะ เขาเคยเฮ็ดความดีไว้เยอะแยะก็บ่มีการเว้าถึง เว้ากะแนะกะแหนฮอดแต่แนวบ่ดี เห็นแล้วข้อยก็หดหู่ใจ ข้อยคิดไปว่าคนเราพยายามเฮ็ดดีสิตาย สุดท้ายยามบ่มีอิหยังก็เหมือนหมาตัวหนึ่ง ในมุมมองของข้อย ข้อยอาจจะมองไปในอีกแบบหนึ่งของหลายๆคนที่อยู่ในเหตุการณ์นั้น สิเล่าไปแล้วเลาแต่สมัยวัยหลอกวัยรุ่น สมัยวัยทำงานที่เลาเคยมีเงิน เลาก็ช่วยเหลือพี่ช่วยเหลือน้องเนาะพี่น้อง แต่เมื่อเลาช่วงหนึ่งในวัยเฒ่า เลาบ่มีเงินบ่มีงานแล้วก็ป่วย พี่น้องที่เลาเคยอุ้มชูก็กลายเป็นคนมาโจมตีเลา เว้าทำลายจิตใจเลา จนกระทั่งเลาตาย เขาเหล่านี้ก็ยังบ่เซาเว้าบ่ดีเกี่ยวกับเลา คิดไปคิดมาก็ตรงสะปลงสังขารเนาะพี่น้อง บ่ว่าสิพยายามเฮ็ดดีแค่ไหน สุดท้ายแล้วถ้ามื้อหนึ่งบ่มีเงิน มื้อหนึ่งบ่มีอำนาจ บ่มีบารมี ก็บ่แคล้วคล้ายคล้ายหมา คล้ายคล้ายสิ่งที่เขาสิเว้าบ่ดี ที่เขาสิเว้าสบประมาท เสียดแทง แม้ว่าสิตายไปแล้วก็ตาม เบิ่งไปแล้วก็ตาเหลือโตนเนาะพี่น้อง คนเรามนุษย์โลกมันเป็นแบบนี้อีหลีบ่ ข้อยก็คิดแบบนี้เดะ หรือมันเป็นแค่ซุมแซงของข้อยเองที่เป็นแบบนี้ ในมุมมองของข้อยนะ คือมันปลง ปลงหลายๆอย่าง แล้วก็มีความรู้สึกว่า เฮ้ย ต้องเห็นแก่ตัว อย่าไปทุ่มเทกับพี่กับน้องกับอิหยังให้มันมากมาย เบิ่งดูแลเจ้าของ เบิ่งแยงเจ้าของให้มันดีก็พอ อย่าให้เจ้าของได้ตกต่ำ เพราะว่าการที่ลางคนที่ว่าเป็นพี่น้อง เงินทองกำขาวเขายืมไปเขาบ่คืน เขาก็ยังหน้ามึนหน้าด้าน เวลาไปทวงก็คิดว่าบ่ใจดอกใจดำ มีอยู่ก็ยังมาทวง แล้วถามว่ารู้บ่ว่าเขาบ่มีแล้ว เมื่อบ่มีแล้วก็หมดความเกรงใจกันอีก บ่แม่นว่าสิเอาเงินทองกำขาวนั้นมาคืน หรือแม้กระทั่งคนที่เคยอุ้มชูเลี้ยงดูมาแต่น้อยเท่าใหญ่ แต่เมื่อบ่แม่นสายเลือดในอก เขาก็พร้อมที่จะเนเนาะพี่น้อง ลางเทื่อแหม ข้อยก็คิดไปคิดมา เออ ก็ดีนะ คนซุมื้อนี้ลางคนเขาบ่มี เลือกที่สิบ่มีลูกมีหลานให้มากมาย มันก็เห็นมุมมองโลกในอีกด้านหนึ่ง เฮ็ดให้เรารู้สึกว่า ชีวิตข้างหน้าเราควรสิหมุนไปทางใด เราควรสิหาเงินแล้วก็บำเรอที่ตัวเอง รักตัวเอง อย่าไปหลงนำคำเยินยอยามเรามี แล้วไปให้ไปเลี้ยงดู ไปช่วยเหลือเขา แต่ในเมื่อหนึ่งที่บ่มีแล้ว แล้วก็บ่มีให้เขาแล้ว เขาก็เว้าไปรายต่าง ครอบครัวสุดท้ายก็ยังเป็นครอบครัว คนที่รับผิดชอบทุกสิ่งทุกอย่างในงาน ก็ยังเป็นครอบครัวของเจ้าของ ก็ยังเป็นลูกเป็นเต้า คิดไปว่าถ้าสมมุติคนตายแล้วย้อนเวลากลับไปคืนได้ ในวันนั้นเลาก็คงสิบ่ได้ช่วยเหลือเขา เลาก็คงสิเอาเงินก้อนนี้ฝากหนุนหัวไว้ มันบ่ได้แค่ก้อนสองก้อนสามก้อน คือว่าช่วยเหลือกันมาตลอด แต่เมื่อถึงวันหนึ่งกลับบ่เหลืออิหยังแล้ว บ่เหลือแม้แต่ความคิดดีดี คำเว้าดีดีให้แก่กัน นี่แหละเนาะพี่น้อง คำว่าเงินมันคม มันตัดมันขาดได้ทุกสิ่งทุกอย่าง ความดีอะมันดีได้ละคราว แต่คนเราเวลาบ่อยู่หรือเวลาผิดกัน มันก็เว้าแต่ความบ่ดี แค่นั้นแหละ